วันนั้นพ่อคนนี้ มื้อนี้ช่องไชโย โห่ฮิ้วครับ ที่มาแปรรูปบักม่วงครับผมบักม่วงเจ้าของเองครับ เป็นบักม่วงแก้วครับที่มากวนบักม่วงครับ นะครับ อันนี้ก็ เอาบักม่วงสุกที่เราหั่นไว้ครับ อันนี้กะทิเขาเฮ็ดเองครับบ่ต้องได้ซื้อครับ นะครับบักพร้าวจากต้นสดๆบ่ต้องได้ใส่กะทิยาก เฮ็ดเอง แตกดีแล้วนะครับ แตกดีนั่นเราจะใส่กะทิ เพิ่มน้ำตาลเล็กน้อยครับถ้าว่าปานครับ เกลือใส่เกลือครับ เกลือเกลือเกียร์คือกันนะครับอีสานของเกียร์ ใส่เกียร์พร้อมครับ อันนี้ก็คนจนนั้นนะครับร้อยมันแห้งนู่นแหละครับมันแตกดีๆนู่นแหละครับ มันที่ยากก็ตอนนี้แหละครับตอน กวนนี่แหละครับใช้เวลาโดนนี่ครับ เอาครับเดี๋ยวว่าคอยเบิ่งตอนนั่นสิครับ โอ้ยเมื่อย ฮ้อนก็ฮ้อนกวนดอกม่วงก็ได้ ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงบ่ได้เนี่ยครับ พวกนี้แตกไง กวนไปเรื่อยๆให้มันแตกดีค่อยเอากะทิกับน้ำตาลใส่ ขยำตอนแรกมันบ่แตก เนื้อบ่ละเอียด เลยกวนยาก อันนี้ก็กวนไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็ใส่กะทิแล้วครับเนี่ย ใส่กะทิ อันนี้ก็กวนในนี่ให้มันแห้งครับ กวนมันแห้ง เห็นไหมครับ ผิวมัน มันกับบักกะทิมันก็จะขึ้นครับ กวนไปเรื่อยครับ อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆ พุ้นนะครับ ให้มันแห้ง มื้อนี้ก็มากวนต่อ ม่วงต่อครับ วันนี้ค่ำก่อน ก็อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ย เริ่มเหนียวแล้วครับ ตอนนี้สำคัญต้องกวนตลอด กวนตลอดครับ เพราะว่ามันสิไหม้